สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานส่งหนังสือด่วนที่สุดเรื่องการดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีถึงผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขตให้แจ้งสถานศึกษาทุกแห่งปิดทำการเป็นเวลา 14 วันและให้เลื่อนการรับสมัครนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และมัธยมศึกษาปีที่ 4 รวมถึงการสอบคัดเลือกและรายงานตัวออกไปจนกว่าจะแจ้งให้ทราบในโอกาสต่อไปสำหรับรายละเอียดในหนังสือด่วนที่สุดมีเนื้อหาระบุดังนี้เรื่องการดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีและประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรียนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขตตามมติคณะรัฐมนตรีมาตรการเร่งด่วนในการป้องกันวิกฤตการณ์จากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องให้สถานศึกษาในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษประกาศณวันที่ 17 มีนาคม พ.ศ. 2563 ความแจ้งแล้วนั้นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานพิจารณาแล้วเพื่อให้เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีและประกาศกระทรวงศึกษาธิการดังกล่าวขอให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแจ้งสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดำเนินการดังต่อไปนี้ 1. แจ้งสถานศึกษาทุกแห่งปิดการเรียนการสอน 14 วันนับตั้งแต่วันที่ 18 มีนาคมจนถึง 31 มีนาคม 2563 2. ให้สถานศึกษาจัดเวรยามดูแลทรัพย์สินของสถานศึกษาโดยหมุนเวียนครูและบุคลากรทำหน้าที่โดยไม่ให้เกิดความเสียหายแก่ทรัพย์สินของทางราชการ 3. ให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประสานงานการดำเนินการกับทางจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการเกี่ยวกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในกรณีการปฏิบัติงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอาจพิจารณาลดบุคลากรที่ปฏิบัติงานโดยใช้เทคโนโลยีในการบริหารและปฏิบัติงานแทน 4. ให้เลื่อนการรับสมัครนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ระหว่างวันที่ 21-25 มีนาคม 2563 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ระหว่างวันที่ 21-22 มีนาคม 2563 และการสอบคัดเลือกชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ระหว่างวันที่ 28-29 มีนาคม 2563 และการมอบตัวนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในวันที่ 6 เมษายน 2563 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ในวันที่ 7 เมษายน 2563 ให้เลื่อนไปจนกว่าสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานจะแจ้งให้ทราบในโอกาสต่อไปจึงเรียนมาเพื่อทราบและดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องลงชื่อนายสนิทแย้มเกษรรองเลขาธิการคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานปฏิบัติราชการแทนเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน